สวัสดีเหล่าผู้ที่หลงใหลในเรื่องการเงินทุกคน พวกเราต่างมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จในกิจการของเรา และในทุกๆวงการย่อมมีผู้ชนะและผู้แพ้ เพื่อเข้าร่วมกลุ่มของผู้ชนะก็จำเป็นจะต้องรู้จักถึงลักษณะที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ นั่นเป็นเหตุผลที่วันนี้ผมได้รวบรวมคลิปที่พูดถึงความแตกต่างระหว่างผู้ที่แค่ปรารถนาความสำเร็จกับผู้ที่ลงมือทำอย่างจริงจังเพื่อให้สำเร็จ และไม่ใช่แค่ความคิดเห็นเท่านั้น แต่มาจากผู้ที่ประสบความสำเร็จมาแล้ว มาเริ่มฟังกันเลย
I'm going to show you the one secret that separates winners from losers more than anything else.
ผมจะบอกเคล็ดลับหนึ่งที่ ทำให้ผู้ชนะต่างจาก ผู้แพ้มาก ที่สุดถ้า ธนบัตร 50 ดอลลาร์นี้พร้อมให้ใครเอาไปได้ใครจะเอา
If this $50 bill were available, who would want it?
ไป ขอบคุณค่ะ โอเค อย่า เพิ่งไปไหน
All right, now don't go away yet.
กลับมานี่ก่อนบอกชื่อคุณให้เราฟัง
Come back.
หน่อยเดบบี้
Tell us your name. What did Debbie do that no one else in the audience did?
เดบบี้ได้ทำอะไรที่ผู้ชม คนอื่นไม่ได้ทำเธอลุกขึ้นและเธอลงมือทำ คืองี้ นะหลายครั้งเรา
She got up and she took action.
นั่งรออยู่แล้วเรารอคอย แล้วเราหวัง
See, too many times we sit around and we wait and we hope and we dream and we affirm and we pray and we meditate and we do all that.
แล้วเราฝันแล้วเรายืนยันแล้วเราอธิษฐานแล้วเรานั่งสมาธิ เราทำทั้งหมดนั้นและ ทั้งหมดนั้นสำคัญมันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการแต่ในบางช่วง
And all that's important. It's part of the process. But at a certain point, the opportunity shows up.
โอกาสจะ ปรากฏขึ้นและถ้าคุณไม่ ลงมือทำคุณก็
And if you don't act, you get to sit and not have $50,
จะได้แต่นั่งเฉยๆและไม่ ได้ 50 ดอลลาร์ เข้าใจไหมฟังดูเป็นคำแนะนำที่ง่ายแต่สำคัญมาก
okay?
ไม่ว่าคุณจะอยากได้อะไรสักแค่ไหน คุณจะไม่มีวันได้มันถ้าไม่ลงมือทำ พูดถึงเรื่องนี้แล้ว ผมละเลยการใช้วงล้อออกกำลังกายของผม แต่วันนี้ผมจะกลับมาหมุนมันอีกครั้ง เพราะผมตั้งใจที่จะบรรลุเป้าหมายการลดน้ำหนักของผมให้ได้ <laughs> ดังนั้นอย่าเพียงแค่คิดวางแผน ให้ลงมือทำเลยเพื่อนๆ และอย่าพลาดโอกาสของคุณ ความรอบรู้ทางธุรกิจบางอย่างได้รับการถ่ายทอดผ่านรุ่นสู่รุ่น แต่คุณไม่จำเป็นจะต้องเป็นญาติสนิทเพื่อให้ได้รับประโยชน์จากภูมิปัญญาของคนอื่น นี่เป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบ เพื่อนที่ประสบความสำเร็จได้แชร์คำแนะนำที่ประเมินค่าไม่ได้จากพ่อของเขา ที่คุณควรฟังอย่างแน่นอน ดังนั้นเตรียมตัวฟังให้ดีและเตรียมจดบันทึก เรื่องสุดท้าย
Final thing, my old man died when I was 26 years old.
พ่อของผมเสียชีวิตเมื่อผมอายุ 26 ปี
He said a couple things to me, which I'll share them all.
เขาพูดเรื่อง บางอย่างกับผมซึ่งผมจะบอกทั้งหมด
The number one thing was he said, I don't care if you sell paper clips or locomotives for a living,
เรื่องแรกที่เขา พูดคือพ่อไม่สนใจ ว่าแกจะขายคลิปหนีบ กระดาษหรือรถไฟสำหรับหาเลี้ยงชีพ
people buy from people they like.
คนซื้อจากคนที่พวก เขาชอบโลกใบ นี้มีสินค้าที่เหมือนกันมากเกินไปจำไว้ว่าคนซื้อจากคนที่พวกเขาชอบอีกอย่างที่
This world has come too commoditized. Remember that. People buy from people they like.
พ่อบอกคือให้
The other thing he said was control the controllables.
ควบคุมสิ่งที่ควบคุมได้ นั่นคือ ทั้งหมดที่คุณทำได้
That's all you can do.
อย่าไปเครียด กับปัญหาจุกจิกในชีวิตถ้าควบคุมมัน
Don't sweat all the other bullshit in life.
ไม่ได้ก็อย่าไปกังวล
You can't control it.
พ่อของผมเคยบอ กว่าลูกเอ๋ย
My dad used to say, son, don't sweat the small stuff.
อย่าไป เครียดกับเรื่องเล็กน้อย แต่พ่อจะมองออกไปหันกลับ
And he would look away,
มามองคุณและบอกว่าโดยปกติ
look at you, and he goes,
อะไรๆก็เป็นเรื่องเล็ก
it's usually all small stuff.
น้อยเท่านั้นได้ความรู้มากมายเลย ขอบคุณนะ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพันธมิตรจะเป็นประโยชน์เสมอสำหรับธุรกิจ ผมยังรู้สึกขอบคุณมากสำหรับคำแนะนำเกี่ยวกับการมุ่งเน้นสิ่งที่สำคัญที่เรามีอำนาจจัดการได้ คำแนะนำเช่นนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้เราประสบความสำเร็จ แต่ยังช่วยลดความเครียดได้มากด้วย อย่าพลาดตอนใหม่ๆเพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นในโลกธุรกิจ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า และอย่าลืมว่าแฮมสเตอร์คือพลัง หนึ่งเดียวสู่ทั้งปวง ทั้งปวงสู่หนึ่งเดียว เฮ้ยคนรักการเงินทุกคน เราทุกคนต้องการพลังในการทำการซื้อมูลค่าสูงๆใช่ไหม แต่เพื่อที่จะไปถึงจุดนั้น คุณต้องเชี่ยวชาญในเครื่องมือทางการเงินทั้งหมด รวมถึงการใช้จ่ายด้วย แน่นอนว่ามันเป็นการตัดสินใจส่วนบุคคล แต่ผมยังคงเลือกคลิปของผู้เชี่ยวชาญมา 2-3 รายการให้คุณดู ที่พวกเขาแชร์ความเห็นเกี่ยวกับการซื้อ ข้อมูลมากขึ้น ตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้น ดังนั้นก็ฟังอย่างตั้งใจนะ
If you can't buy it twice, don't buy it once.
ถ้าคุณซื้อ 2 ครั้งไม่ได้ก็อย่าซื้อเลยสักครั้ง
Or even buy it 3 times or 4 times or 5 times over.
ห รือแม้จะซื้อ 3 ครั้ง 4 ครั้ง หรือ 5 ครั้งอย่าซื้อแค่ครั้งเดียวเมื่อ
Don't buy it once.
คุณมองไปที่ราคาของ
When you're looking at the price of whatever the thing you're trying to buy is, and you're making $100 an hour and you're looking at a
สิ่งของที่คุณพยายามจะ ซื้อนั้นและคุณทำเงินได้100 ดอลลาร์ต่อชั่วโมง และคุณกำลังพิจารณาซื้อของที่ราคา
$500 or $1,000 purchase, would you work 2 days in order to do that?
500ถึง 1,000 ดอลลาร์คุณจะยอมทำงาน 2 วันเพื่อสิ่งนั้น ไหมอาจจะไม่
Probably not. Would I work all day for 2 days to go out with the boys for 3 hours on Saturday?
ผมจะทำงานทั้งวันเป็นเวลา 2 วันเพื่อออกไปกับเพื่อนๆ 3 ชั่วโมงในวันเสาร์ ไหมผมเลือกที่จะไม่ ทำงาน 2 วันดี
I'd rather just not work the 2 days.
กว่าและประเด็นก็ คือทุกครั้งที่ผมรู้สึก
And that was the thing, is whenever I had the,
ว่าผมขอเลือกที่จะไม่
well, I'd rather just not work than do that thing, I shouldn't buy that thing.
ทำงานดีกว่าทำสิ่งนั้น ผมก็ไม่ควรเลือกทำสิ่ง นั้น นั่นเป็นกลยุทธ์ที่ชันฉลาด ผมอาจจะนำมันมาใช้กับอาหารที่ผมกินด้วย ก่อนที่ผมจะกัดชีสอีกสักชิ้น ผมจะคิดถึงจำนวนรอบที่ผมต้องวิ่งบนวงล้อเพิ่มขึ้นเพราะมัน ผมจะบอกคุณนะว่ามันได้ผลหรือเปล่า <laughs> การติดตามการใช้จ่ายของคุณเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการประหยัดเงินและเติบโต แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณจู่ๆได้รับเงินก้อนโตแล้วรู้สึกว่าใช้จ่ายได้อย่างไม่จำกัด มันเป็นความรู้สึกที่หลอกลวงนะเพื่อนๆ และนี่คือคลิปที่จะพิสูจน์ให้คุณเห็นทำไม เขายังตัดผม
Why would he still be cutting my hair if he won $1 million?
ให้ผมถ้าเขาถูก รางวัลเป็นล้านในที่สุดผมก็กล้า ถามเขา
Eventually, I had enough courage to ask him,
ทำไมคุณยังตัดผม อยู่แล้วเขาก็บอกผมว่า
why do you still cut hair? <laughs> And he tells me, he goes, man, I wish I would have talked to somebody on the financial thing.
ผมหวังว่าผมจะได้คุย กับใครสักคนเกี่ยวกับการเงินแบบว่าผมได้เงินมา
He's like, I got the money and I decided to pay off my house, my kids' house, bought us all brand new cars, brought everybody on a cruise, and then I put some money in my RSPs.
แล้วผมตัดสินใจจ่ายค่าบ้านของผม บ้านของลูก ซื้อรถใหม่ให้ เราทุกคนและพาทุกคนไปล่อง เรือและผมก็ใส่เงินบาง ส่วนในแผนการ ออมเพื่อการเกษียณของผมในที่สุดเขาก็เอาเงินทั้งหมด
At the end of the day, he put all the money to stuff and he still had to work.
ไปใช้กับข้าวของ ต่างๆและเขาก็ยังต้อง ทำงานอยู่ และเขาก็บอกว่า
And he's like, if somebody would have sat me down, I would have took the $1 million, bought a $4 million apartment building that's generating cash flow, and I could have never had to work again a day in my life.
ถ้ามีใครสักคนมานั่งคุย กับผมผมคงจะเอาเงินล้าน ที่ได้ไปซื้ออาคารอพาร์ตเมนต์ สัก4 ล้านที่ทำเงินให้ ผมได้ต่อเนื่องและผมคง ไม่ต้องทำงานอีกเลยตลอดชีวิตและผมก็ บอกว่าผมรู้แต่
And I said, I know.
ว่าเขากลับมาตัดผมให้ผมแทนเรื่องราวที่แสนจะเศร้าเล็กน้อย
And I said, he's cut my hair.
แต่ก็เป็นเรื่องที่ให้ความรู้มาก ถ้าคุณเก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง อย่าเพิ่งรีบไปใช้เต็มที่กับของฟุ่มเฟือย มันฉลาดกว่าที่จะลงทุนในสินทรัพย์ที่จะสร้างกำไรอยู่เสมอ แต่ว่าเราก็ยังต้องการช่างตัดผมนะ เพราะขนของผมจัดแต่งตัวเองไม่ได้นี่ <laughs> อย่าลืมติดตามตอนต่อไปเพื่อเรียนรู้เคล็ดลับที่ยอดเยี่ยมและฉลาดขึ้นในโลกของการเงิน และอย่าลืมว่าแฮมสเตอร์คือพลัง หนึ่งเดียวสู่ทั้งปวง ทั้งปวงสู่หนึ่งเดียว